นี่จะรออะไรอยู่ไปกดไลค์เร็ว สวัสดีครับ ผมแผ่นดินวันนี้ก็จะมาสอนสร้างฟาร์ม slime ใน Minecraft เวอร์ชันใหม่กันนะ ซึ่งอุปกรณ์ที่ต้องมี ก็คงมีไม่ยากหรอก เออก็จะมีประมาณนี้แต่นี่แค่เบื้องต้น อย่างแรกผมก็จะต่อไปก่อน ไปสูงพอสมควรแหละ คงจะไม่ใช้เยอะนะ โอเค ผมจะเอาสูงประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็จะขยายพื้นที่ แล้วก็ต้องใช้กระจกด้วยนะ ถ้าจะทำนะ เออแล้วก็ต้องต่อมาตรงนี้ จากนั้นตรงนี้ก็ต้องวางกล่อง ตึ๊บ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  อันนี้วางเป็น dispenser เดี๋ยวอันนี้ต้องวางเป็น hop hopper ตรงนี้นะ แล้วก็ต้องทำวงจรไฟสลับด้วยนะ แล้วผมก็จะต้องต่อมาประมาณนี้ วงจรไฟสลับก็ทำง่ายๆเลย จะทำแบบไหนก็ได้ แต่ผมจะเลือกใช้แบบนี้แล้วกัน ใช้ repeater สองอัน แต่คุณผู้ชมจะทุบวางก็ได้นะ หรือว่าจะใช้วิธีนี้ก็ได้ เอ้ย ลืมต่อ ถ้าใช้วิธีผมแนะนำนะ ถ้าใช้วิธีนี้จะง่ายกว่า นี่ก็เป็นวงจรไฟสลับแล้ว จากนั้นต้องลองลองเทสด้วยการใส่ของอะไรเข้าไป โอเค มันทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วมันจะ slow motion ไหม โอเค อัน อันนี้มีประสิทธิภาพ อันนี้เราจะให้มันยิงไข่ไก่นะ เอิมซึ่ง แล้วก็ต่อไปก็ต้องวางกระจกแบบนี้ เราต้องวางกระจกสองบล็อกด้วยนะ ไม่งั้นไก่มันจะกระโดดออกได้ แล้วก็เราจะต้องพาไก่เข้ามาในนี้นะ ซึ่งเราจะต้องใช้ใช้รางจะง่ายกว่าดี น่าจะง่ายสุดแล้วแหละ กว่าล่อด้วยอาหารนะ จะต้องใช้ไก่อย่างน้อยสองตัว นะ โอเค แล้วเราก็ให้ต่อรางขึ้นไป เลย แต่ถ้าทำแบบนี้มันจะมันน่าจะมีปัญหา งั้นก็ต้องใช้กับ power rail ต่อขึ้นไป แล้วก็ต้องต่อไป เรื่อยๆให้มันลงแบบแบบนี้นะ จากนั้นให้เราพา ไก่ มาสองตัวนะ โอเคครับ ตอนนี้ผมเจอไก่แล้ว งั้นเราจะต้อง พาไก่เข้ามาใน รถไฟ ก็ ต้องพาไก่ขึ้นไปแบบนี้ ถ้าเข้าแบบนี้แปลว่าถูกแล้วจากนั้นเราก็ต้องทุบรัง ไม่ใช่สิ ต้องทุบ Minecraft ออก แล้วก็ผสมพันธุ์ไก่ ไปเพื่อไม่ให้มันออกไข่อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ด้านล่างก็ให้ทุบออกได้เลย เพื่อความสะดวกสบายผมจะเสกเอาเลยแล้วกัน โอเคครับ ผมว่าไก่แค่นี้น่าจะพอแล้วแหละ แต่ถ้าเสกเองนะมันอาจจะรีสปอนได้ แล้วมันก็ ผมว่าไก่แค่นี้น่าจะพอแล้วแหละ ถ้าคิดว่าไก่พอแล้ว เราจะ อุดด้านบนด้วยกระจกก็ได้ หรือจะไม่อุดก็ได้นะ ก็คือไก่มันจะออกไข่มานะ แล้วก็เราต้องใช้ น้ำ ด้วยนะ เพราะว่าเราจะ ให้สลามน่ะมันไหลไปตามน้ำแล้วมันก็จะตกแคมป์ไฟตาย ใช้แคมป์ไฟธรรมดาก็ได้หรือจะแคมป์ไฟสุกแบบวิญญาณก็ได้ ซึ่งเดี๋ยวผมขอตอบไป นิดนึง อันนี้จะต้องต่อมาสามบล็อกนะ เพื่อพื้นที่สำหรับสลามเพราะสลามไม่ได้ตัวเล็กแต่สลามมันตัวใหญ่อยู่ ถ้าเป็นไก่นะสลามมันจะ ใหญ่ไซส์ที่สองถ้าจะไม่ผิด ความจริง ใน แมป Sky Factory นะผมก็ได้สร้างฟาร์มสลามแล้วนะ แต่มันไม่อัตโนมัติ เพราะว่านี่มันเป็น จะเรียกว่าอะไรดี อืมผมก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเหมือนกัน แล้วก็ ปิดปิด เราจะต้องวางกระจกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะจะจะเต็ม สูง งั้นผมจะวางสูงสักสามบล็อกแล้วกันนะ โอเคไก่มันทะลักออกมานิดหน่อยเพราะว่าผมไปทุบผิด แล้วก็ อืม สองบล็อกก็น่าจะพอแล้วแหละ แต่ไก่จะยังไม่ออกไข่นะ เราต้องปิดแบบนี้ แล้วก็ต้อง วางกล่องไว้ด้านล่างเอิม เราเราต้องวางสามกล่องนะ ไม่ใช่สิ เราต้องวาง hopper เก้าอัน แล้วก็แคมป์ไฟเก้าอัน แต่แคมป์ไฟตรงนี้น่ะ เอิมตรงสุดท้ายน่ะ ให้ดับนะ ไม่งั้นลูกไก่ที่มามันจะตาย แต่อีกสองอันไม่ต้องดับ เพราะถ้าดับมันก็จะต้องเสียเวลามาจุดใหม่ เออแล้วตรงนี้ต้องวางน้ำ โอเค ผลผลิตมาแล้ว ไม่ใช่สิ โอ้เนี่ย แล้วต่อไปก็ต้อง วางเพิ่ม โอ้ย มาแล้ว ผมจะต้องรีบกันสักหน่อยแล้วแหละ เพื่อให้ลูกเจี๊ยบมันตก แล้วก็ ถ้าเป็นช่องว่างให้วาง trapdoor นะ T R A trapdoor อะไรก็ได้ วางวางไปเลย ก็คืออันนี้เหมือนจะใช้กันลูกเจี๊ยบไม่ให้ออกมานะ อีกขั้นตอนหนึ่งต้อง เราจะต้อง วาง dispenser ด้านบนให้หันหัวลงมา คงจะรู้นะนะ ว่าจะให้ทำอะไร เอิมผมให้เดานะว่าผมจะเอา dispenser ตรงนี้ทำอะไร บอกเดาแล้วก็พิมพ์บอกมาในคอมเมนต์นะ โอเค ตอนนี้ลูกเจี๊ยบได้เกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้ว อืม แล้วก็ต่อไป เอิม เอา เอิมเราจะต้องขึ้นไปอยู่นี่นั่นแหละ งั้นขอทุบรางออกก่อน อืม ใช่ตรงนี้นะต้องวางโต๊ะครับ ตรงนี้ต้องขึ้นมา จากนั้น เริ่มขอลงไปก่อน ตรงนี้ ไม่ใช่สิ วางน้ำ แล้วก็เปลี่ยน เอิมทุบออก วางโซแซนไป มาถึงตรงนี้ เริ่มรู้หรือยังว่าผมจะทำอะไร เฮ้ย แล้วก็ปลูก Nether Wart ไป มาถึงตรงนี้รู้ได้แล้วว่าผมจะทำอะไร ตรงนี้วางแท่นปรุงยาไป นะ แล้วก็ ตรงนี้ วางกล่องด้วยจะดีมาก โอเค ผมจะเฉลย ที่ผมทำอันนี้ไว้ก็เพราะเพื่อจะปรุงยานี่แหละ แล้วก็ dispenser ก็จะใช้ยิงยาออกซิ่งไป O X C P O T มันต้องใช้ Space Potion of Oxing น่ะ O O อ๋อต้อง Double O แล้วก็ Z ใช้ Space Potion นะ ซึ่งวิธีทำเดี๋ยวผมจะ ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะ ไปเปิดดูกันนะ โอเค ตอนนี้ น่าจะได้เวลาอันสมควรแล้วแหละ เอิม เปิดแล้วก็จะตั้งตีลูกเจี๊ยบ นี่ เอิม แต่สลามอาจจะหลุดมาได้นะ แต่ตอนนี้ก็ต้องขออภัยด้วย งั้นผมจะสร้างที่ให้มันสูงขึ้นอีกนิดสักนิดนึงแล้วกัน แต่อย่างนี้ไม่ต้องสร้างก็ได้นะ ผมแค่ทำสูงไปนิดนึง แล้วก็มาดูผลผลิต สลามมาสิบเอ็ด โอโอเค ก็เยอะกว่าที่ใช้ปรุงยา อยู่นะ ซึ่งรอให้ไก่ออกมาเยอะๆ แล้ว ค่อยสังหารจะดีมาก อืม ความจริงผมจะทำให้มันอัดบล็อกก็ได้ แต่ผมขอไม่ทำแล้วกัน งั้นผมจะจำลองนะ E G G A A ไก่ ก็ตี อืมแต่ว่ามันหลุดออกมาน่ะ ได้ยี่สิบสองอัน เอิมก็มีสลามบล็อกสองอันก็ คุ้มค่าสุดๆเลย แต่ผมขอ สนสักอย่างหนึ่งนะ แต่ถ้าหากผมถ้าไก่มันโตมันจะกลายเป็นไก่ย่างหรือเปล่า อันนี้ไก่มันยังเด็กอยู่ใช่ไหม งั้นผมจะลองให้ ก็กด โอเคฟาร์มฟาร์มนี้ก็ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากนะ แต่ว่า ผมเหมือนจะจะขาดอะไรสักอย่าง อันนี้น่าจะต้องอุด ด้วยแหละ เราจะลองทิ้งไข่ไปเยอะๆนะ ซึ่งฟาร์มนี้นะถ้าจะเอาจริงนะผลผลิตมันก็ไม่ได้เยอะเกินไปหรอก แต่แต่ผมแนะนำให้สร้างฟาร์มนี้เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ slime block บล็อกออน เอาใหม่นะ เราไม่ได้ใช้ slime อะไรเยอะขนาดนั้นแหละ เราใช้แค่สร้างวงจรนิดๆน้อยๆแหละ หรือไม่ก็ใช้แค่ทำ sticky piston แต่ก็ยังโชคดีที่ มันสามารถใช้กับลูกสัตว์ได้ ว่าแต่ โอเคได้ไก่ดิบมาด้วย แต่ที่ผมไม่สร้างให้มันคัดแยก item นะ ก็เพราะว่าไม่ใช่สิ ไม่สร้างให้มันอัดบล็อกเพราะว่ามันอาจจะมีไก่ไปปะปนแล้วก็ทำให้เครื่องอัดบล็อกพังได้ แล้วกล่องนี้ก็สร้างมาเพื่อพักไข่ก่อนที่มันจะปล่อยไป อืม แล้วเราก็เราเราตีลูกไก่ให้เข้าไปโดนไฟเผาได้เลย แต่ฟาร์มนี้ไม่ได้อัตโนมัตินะ และผลผลิตมันก็ไม่ได้เยอะมาก โอเคครับ สำหรับคลิปในวันนี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ ถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ งั้น ไปก่อนละ บาย